สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามากินขนมหวานใต้หอ อาร์ เอส กันค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ร้านพี่ชื่ออะไรคะ
ร้านเลี้ยวโค้งโตเกียวค่ะ
เอ่อ ร้านพี่เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด สิบโมงถึงทุ่มครึ่ง
A few moments later.
ร้านพี่เลยนะคะคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ด้านหน้าตรงนี้เลย
หนูเอารวมกันสี่สิบบาทค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่หยิบให้อย่างละไส้เนาะอันนี้เป็นปูอัดแฮมนะคะ ไส้ไก่ไข่ แล้วก็จะเป็น ไส้กรอกชีส ไส้กรอกลมควัน สี่ชิ้นสี่สิบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านเลี้ยวโค้งโตเกียวนะคะ ที่ร้านก็จะมีโตเกียวทั้งแป้งนุ่มแป้งกรอบนะ แล้วก็เนยกรอบแพนเค้กส่วนไส้ที่ขายดีนะคะ จะเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดไส้กรอกไก่ไข่ แล้วก็พริกเผาไก่หยอง จริงๆหน้าด้านหน้าตรงเนี้ยค่ะ ที่วางไว้โชว์ตรงเนี้ยคือเป็นไส้ที่ขายดีทั้งหมดเลย แล้วก็ร้านก็จะเปิดนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึงทุ่มครึ่ง ร้านพิกัดอยู่หน้าหอพัก อาร์ เอส นะคะ อาร์ เอส Mansion ยังไงก็แวะมาได้นะ
ขอบคุณค่ะ
Deposit Photos Music.
นี่นะคะเราก็ได้ขนมจากร้านพี่เขามาแล้วนะคะ เราให้พี่เขานำเอ่อเมนูแนะนำรวมๆมาให้นะคะ ร้านพี่เขาอิสลามก็ทานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย โหใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก อืม อืมอะไรอย่างเงี้ย อืม อร่อยมากค่ะ แป้งกรอบมาก แต่ว่าเรากินแล้วเถอะหน่อย อืม มันเป็นแบบว่ารสชาติมายองเนสนู่นนี่นั่น มันเป็นรสชาติมายองเนสซอสพริก แล้วก็มะเขือเทศใช่ใช่ เดี๋ยวเรามาชิมไส้กรอกกันดีกว่า คือเราทำเละหมดแล้วอะขอโทษนะ อืมก็ไส้กรอกรวมกัน ต่อไปเป็นไส้ อันนี้คือไส้ครีมหวาน ไปขอวางไว้ก่อน อืม เป็นการรีวิวที่ไม่ค่อยน่ากินเลยกู อันนี้เราขอแบ่งครึ่งมากินฟรีนะ อืมมีไส้หวาน อืม ไส้หวานอร่อยมาก ไม่หวานเกินไป ต่อไปจะเป็นไส้กรอกชีสนะคะ นี่ ชีสเยอะมาก ต่อไปอันนี้จะเป็นปูอัดแฮมนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว อิ่มมากตอนนี้ นี่เราจะให้ดูไส้ ไม่อยากให้พี่เขามาเห็นคลิปเลย อึ๊บ ว้าว ว้าว คุณพี่ ปูอัดเยอะมาก แต่เราแบ่งครึ่งแล้วนะเนี่ย แป๊บนึงนะ โอ้ ไส้เยอะมากจริง เราจะกินยังไงดี อืม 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 ปูอัดแฮมอันนี้ก็อร่อยมาก ค่ะ ก็ชิมครบทุกรสแล้วนะคะ ก็ร้านพี่เขาเนี่ยอร่อยมากๆเลย แล้วก็พี่เจ้าของร้านใจดีมากๆค่ะ แล้วร้านพี่เขาเนี่ยยังมีอีกหลายๆเมนูให้มาชิมได้นะคะ ก็พิกัดอยู่ที่ใต้หอพัก อาร์ เอส Mansion ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย